1 2 3
เราจะนอนกันที่นี่ทุกคนเห็นไหมอ่ะ
ไม่มีทางขึ้นด้วยแก
อันนี้คือเรามาเที่ยวเหรอ
ปัตตานีครั้งแรกไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งเคยมา รู้มาตั้งนานแล้วแหละว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศเราอะธรรมชาติโคตรสวย อาหารโคตรอร่อย คนโคตรน่ารัก คลิปเนี้ยเฉียงจะพาทุกคนไปปัตตานีแบบ unseen ที่บ้านบานา นอนบ้านร้างกลางน้ำที่สวยที่สุดในโลก ล่องเรือเข้าป่าโกงกางที่เขาบอกว่าเย็นเหมือนตู้เย็น แก้ผ้างมหอยเล่นโคลนดูพระอาทิตย์ตก และไปกินชาชักที่ท่ายากที่สุดในปัตตานี ใครที่ยังไม่เคยเปิดใจให้จังหวัดเนี้ยเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ
ผมยังไม่เคยมาป่าโกงกางที่ไม่ใช่เพื่อมา CSR หรือมาปลูกป่าถ่ายรูปแล้วกลับเลยครับ
ปัตตานีครั้งแรกสวยหายสนุกหาย EP 1
สวัสดีครับทุกคนเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมา และตอนนี้เฉียงมาอยู่ที่จังหวัดปัตตานีแล้วนะฮะนี่คือการเที่ยวปัตตานีครั้งแรกของเฉียง ก็เราเดินทางด้วยการนั่งเครื่องมาลงหาดใหญ่ แล้วก็ นั่งรถ1 ชั่วโมงมาที่ปัตตานี คือปีนี้เฉียงตั้งใจว่าอยากจะมาลุย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ไปหาอะไร unseen unseen ทำแล้วก็ คนที่ทำให้เฉียงอะอยากมาที่นี่เพราะว่าเฉียงรู้จักยูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาเป็นคนที่นี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเต้ยโกเวนก่อนนะผม
โกเวนกรนะฮะทุกคนไปตามได้คือเขาเป็นสายแบบ โรยตัวปีนเขาขี่มอไซค์ไปประเทศต่างๆโคตรเท่มหากาพย์ของปัตตานีครั้งเนี้ยเต้ยเป็นคน plan ให้หมดเลยเฉียง no plan เหมือนเดิมเดี๋ยวไปลุยพร้อมๆกันทุกคนเฉียงไม่รู้แต่เต้ยรู้ฮะโอ้นี่เราจะนั่งเรือ
ล่องเรือนะครับ
จะเอาหลังคาลงไหม
บ่าย 3:30
ยังไม่ลงอ่ะก็ได้ครับ
<laughs> ยังไม่ลง
มันแวะอีกหลายที่
ตัวนี้เป็นอ่าวปัตตานีนะครับตะโละถ้าภาษาคนปัตตานีเขาเรียกตะโละปัตตานีนะนี่เป็นป่าชายเลนตลอด มันจะเป็นทะเลโคลน หรือบางคนเรียกว่าทะเลใน
อ๋อ
นะทะเลใน
ป่ะครับ
เอาครับเชิญเลยครับ
เห็นศาลากลางนั้นปะ นี่คือที่นอนของเราคืนนี้ เครื่องดับเหรอครับ
ผมนั่งมาหลายครั้งไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้นะที่พอมากับเฉียงนี่แหละ
คำนี้ได้ยินบ่อยทุกที่เลยครับ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนจริงๆครับ
เฮ้ยเสร็จแล้ว
ติดแล้ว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  เอ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ทำไมเรากลับมาที่เดิมอะครับ
เดี๋ยวไปจอดเรือพอดีเรือ ดูเช็คเครื่องก่อน ดีไม่ดีอาจจะเปลี่ยนเรืออีกลำนึง
เคยเกิดแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยเกิด
ครึ่งชั่วโมงนะ
จะได้ไปไหมเนี่ย ตอนนี้เราได้เรือใหม่แล้วนะครับแต่ว่า
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
ตอนนี้เราถึง ป่าโกงกาง
กำลังจะเข้าอุโมงค์กงกลางแล้ว
เขาบอกเป็นป่าโกงกางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ตอนนี้ร้อนแบบจะตายห่าแล้วใช่ไหมก็เข้าไปจะเหมือนเข้าไปอยู่ในตู้เย็นเลย
ก็เดี๋ยวเข้าไปแช่ตู้เย็น
ตู้เย็น เสีย <laughs> หรือเปล่า
The sun reflecting in her eyes as I was standing hypnotized. Her laughter when she turned around knocked me over to the ground. Medic, man down, my heart's got a serious injury. It's ripped to pieces in my chest. Oh, medic, what can you do?
เฮ้ยสวยจังเลย อะ
This is some serious witchery. She's my only antidote.
โอ้ ผมยังไม่เคยมาป่าโกงกางที่ไม่ใช่เพื่อมา CSR หรือมาปลูกป่าถ่ายรูปแล้วกลับเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวป่าโกงกางจริงจัง
แล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย
เดี๋ยวเราจะต้องปลูกต้นไม้หนึ่งต้นไหม
แต่โคตรหล่อเลยว่ะ ขึ้นกล้องมากเลย อากาศเย็นไหม
เย็นครับแบบ ตู้เย็นเลย มีเสื้อหนาวไหมครับ โอ้ยสวยจังทำไงดีอะ
เป็นโค้งๆแบบนี้เลยนะ
สวยมากเลยอะ
เป็นโค้ง
นี่
ดูสิ
ตรงนี้น้ำจะลึกหน่อย
ทุกคนแล้วอากาศดีมากคือมันไม่ได้เป็นตู้เย็นหรอกมันเป็นแบบ
เย็น
พัดลมอ่ะ ตู้เย็นก็ได้
แต่ว่าไม่ใช่เบอร์5แล้ว
ก็ ไม่ใช่เบอร์ 5ตู้เย็นแบบเหมือนลืมเสียบปลั๊กอ่ะ
อืม
อ๋อ รู้ละเหมือนแอร์ในรถตู้อะครับ ที่ขับตอนบ่ายอ่ะ
My heart's got a serious injury. It's ripped to pieces in my chest. Medic, what can you do? This is some serious witchery.
ทุกคนเป้าหมายของที่มาอยู่บนเรือเนี้ยเพราะว่าเราอยากลุยโคลนแบบที่เคยเห็นเต้ยลุยเว้ย
ว่าใช่ป่ะ
น้ำไม่ลดใช่ไหมครับวันนี้
ไม่ลึก
น้ำไม่ลดเหรอครับ
เดี๋ยวเราไปลุมงมหอยตรงนั้นไหนเดี๋ยวดูไหม
ตรงไหนงมหอย
เราไปงม หอย เนี่ย ฮะ
ทำไมวันนี้น้ำไม่ลดอะครับ
มันไม่รู้มันขึ้นข้ามแรมไง เดี๋ยวนี้น้ำไม่แน่นอนกะยาก
ฮะ กะยาก
น้ำมันไม่แน่นอน ปัญหาโลกร้อนนี่แหละ ครับ
อุ้ย นี่มันคลิป CSR เพราะฉะนั้นทุกคนต้องอย่าลืมปลูกป่าเพื่อลดการโลกร้อนนะฮะ
ปัญหาโลกร้อน
เราจะมางมหอยตรงนี้ได้ยังไง มึงมันไม่ได้ดูตื้นเลย
วันก่อนน้องนักศึกษาก็ปล่อยตรงนี้เหมือนกัน
แล้วเจอยังครับทุกวันนี้นักศึกษา
น้องก็ เจอไม่ไปไหนอยู่ในนี้แหละ ลอยปุ้งปองปุ้งปองในนี้แหละ
อุ้ยอุ้ยจะชนแล้ว
จะชนหอยแล้วจะชนหอย
เรามาเก็บหอยตรง
ปล่อยให้มันชนนั่นแหละไม่เป็นไร
ปล่อยชนใช่ไหม
ปล่อยให้มันชน
เก็บหอยอะไร
ตาคนคุณยิงกันเราไว้นี้
อุ้ย
ลึกไหมครับ
ไม่ลึก
ปุ้มอะ
พอเย็บก็เจอเลยเดี๋ยวดู
อุ้ยจมแล้ว แก
นี่หอยกระจกแต่มันตายแล้วนี่เขาเรียกหอยกระจกแบนๆอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันตายแล้วเดี๋ยวตอนจับ
งมหอยคืองมไปเลยอะเหรออันนี้คือที่มึงหมายถึง
นี่คืองมหอย
อันนี้คือที่มึงพากูมางมหอยเหรอ
ใช่
โอ้ my god
ปลาอะไรนะครับ
นะ
ปลาอะไรนะครับ
ปลากับไหมปลา
ปลาเก๋าครับตัวนี้ปลาเก๋า
เก๋าปลาเก๋านะ
พี่แบร์รู้ได้ไงว่ามีปลาเก๋า
เราไปดักไงคืออันนี้มันตื้นลึก
อ๋ออันนั้นคือที่ดักปลาเก๋าเหรอ ทำไมหุ่นดีอ่ะอ้วนอ่ะ โดนแกงครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในแพนเลยแต่ไหนมาแล้วก็อ่ะ1 2 3เอาตื้นนี่ ทุกคนข้างล่างคือโคลนเว้ย เดี๋ยว นี่ อ้าว หันกล้องสอนจับหอยหน่อยครับ
หอยแครงแล้วก็หอยกระจก
สอนจับหอยหน่อย หอยสนุกจังเลย
จะว่าหอยบอดนี่คือหอยกระจก เป็นเขาเรียกหอยกระจกอ๋อ
มันกินได้ไหมครับหอยกระจก
กินได้หอยกระจกมันจะแบนๆ
แล้วจับยังไงครับก็ก้มไปแล้วก็ควาน
ก็คือเราเอาเท้าได้แหละก็คลำ
อ๋อเท้าก่อน
ที่ดินพอเรารู้สึกปุ๊บเราเอามือจับ
เอาเท้าก่อน รู้สึกว่ามันบาดแล้วเลือดออกอะไรนะครับ
<laughs> อย่าให้บาดเลยแค่รู้สึกว่าเป็นหอยอย่าถึงกับเอาเลือดไหลคำกับดิน
เจอแต่โคลนใช่ไหม
อะไรวะเนี่ย
นี่หอยแครง
ผมอยากได้บ้างอะต้องทำไง
เอาไปย่างให้ผมทาน
หนึ่งสอง ได้แล้ว
นั่นแหละหอยกระจก ได้ไหม ไม่จริงเหรอแก
ได้แล้วแต่มันไม่เห็น มันกินได้ด้วยเหรอครับ ผมภูมิใจมากเลย
เขาจะเก็บกล้องเหรอใช่กล้องเหรอ
ใช่
ไม่เรา
คนเดิม
แสดงว่าหอย
ไป
ไปไป
ไป ไป ไปเร็ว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 เอ้ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้
โอ้ยระวังหัวชนระวังหัวชนโอ้ย
ไปไปไป อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
กูมาทำอะไรเนี่ย
เหมือนกูอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอ่ะ
หอยก็จะบาดเรือก็จะชน
นี่มันต้องแบบ
โคนนี้ดีใช่ไหมครับแบร์
เอามาโดนหน้าได้ไหม เฮ้ยถ่าย หนึ่งนะ หนึ่ง
ถ้าเธอไม่ชอบหน้าร้อนอ่ะ มาชอบหน้าอย่างเราก็ได้นะ
ทุเรศไหม
เพราะว่าจะทำให้หน้าเด้งเพราะว่าต้องมาข้ามคืนนะ
หนึ่ง
สองครับ
เร็วไปหน่อย ไอ้เหี้ย พอยังขึ้นไหม
ขึ้นดีกว่า
ขึ้นมาเร็ว โอ้ เรากลับกันเถอะทุกคน ดีนะครับ โอ้
จะเป็นเลยนะจะเป็นเลยนะจะเป็นเลยนะ เบาๆรู้ตรงนี้ต้องเบาๆ
กูต้องลงไปใหม่ใช่ไหม พอใจมึงยังพอใจแล้วเนาะ นี่ฮะชาชักของจริง โอ้จะตกบันไดแล้ว โอ้ เดลี่ควีน เออ หกไหมหกไหมไม่หก สะพานโค้งได้ไหมพี่ <laughs> ล้อเล่นนะครับ โอ้ ขอบคุณครับแปะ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  นี่คือดังสุดเหรอ
มีชื่อเสียงเลยแหละที่นี่ เป็นไงตอนกลืนตอน
อันนี้หวานน้อยปะ ก็อร่อยนะก็ เออ
อันนี้หวานน้อย
โอ้นี่หวานมากเลยอะ
มันมีกลิ่นอะไรขึ้นมาไหมตอนกลืน
กลิ่นอะไรอะ
กลิ่นชาลมควันอะไรแบบนี้
อ๋อเหรอมันเป็นกลิ่นชาลมควันเหรอ
ใช่ไหม อ๋อใช่ไหม
แต่เราว่าก็รสชาติคล้ายๆร้านนั้นปะ
อ๋อ
แต่พอเราเห็นวิธีการทำเขามันแบบ มันก็เลยอร่อยกว่า
อืม
ทุกคนครับเฉียงกำลังจะทำเรื่องที่ประสาทขึ้นเรื่อยๆนะฮะด้วยการที่ จะนั่งเรือออกไปอ่าวตะเกียครับเพื่อไปนอนบนบ้านร้างกางเต็นท์นอนเฉียงเคยดูคลิปของยูทูบเบอร์คนหนึ่ง
อืม
เราก็เห็นเขาไปนอนบ้านร้างนี่แหละเราก็พูดกับน้องชายว่า ทำไมชีวิตมันต้องเหนื่อยขนาดนี้
อืม
แล้วพอมาวันนี้ก็เอ้ยคุ้นๆว่ะ
เออ
สรุปคือบ้านร้างเดียวกันค่ะที่จะไปนอน อันนี้ใครเป็นคนคิดครับ
ครับ ก็ ผมเองครับ ครับ
ไปไหนครับไปนอนด้วยกันไหม
เดี๋ยวจะไปเอา ขึ้นมาเลย
นี่คือชุดนอนใช่ไหมแก
เชี่ย เห็นไหมอ่ะ เราจะนอนกันที่นี่ทุกคนเห็นไหมอ่ะ
ไม่มีทางขึ้นด้วยแก
อันนี้คือเรามาเที่ยวเหรอ ทุกคนเห็นไหมโอ้ย
เนี่ยชีวิตชาวประมงจริง
อ่า
หล่น
โอ้ไม่มีบันไดขึ้นใช่ไหมครับต้องปีนใช่ไหมครับ
ๆนะ ครับอย่างเนี้ย
พี่แบร์ครับก่อนขึ้นไปอันนี้คือบ้านร้างเหรอครับ
อันนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าศาลาพิทักษ์ทะเลที่จริงมันเป็นที่เราปิ้งย่างเดี๋ยวทีนี้ทางกรมเจ้าท่าเขาไม่ให้อะไรไม่ให้ทำอ่ะเราก็เลยว่าปล่อยให้ร้างเดี๋ยวเราจะทำใหม่ก็คือทำแบบสไตล์แบบแพไง
อ๋อ
ทำแบบแพแต่ก่อนนี่คนมานอนตรงนี้บ่อยแล้วก็มาปิ้งย่างอะไรตรงนี้แหละ
แล้วเจ้าของ
เจ้าของก็คือของกลุ่ม
อ๋อ
เป็นของวิสาหกิจชุมชน
มีประวัติอะไรน่ากลัวไหมฮะ
อ่า
ก็ไม่เคยมีประวัติอะไร
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบ้านกันดีกว่าเราไป home tour กัน
ครับ
นอนบ้านร้างครั้งแรกในชีวิตนะฮะ
ผม คุณเฉียงกับชุดนอนและรองเท้าแตะของเขา
ไปนอนบ้านร้างกัน
ขึ้นมาแล้ว
อันนี้คือขี้นกหมดเลยเหรอครับ
ไอ้ขาวๆนี่ขี้นกหมดเลยรับของแล้ว
อ๋อ เฮ้ยแต่ลมเย็นนะ
ใช่
เย็นมากเลยที่จริงไม่ต้องการเต็นท์ก็ได้แต่ว่านั่นแหละกลัว
น้ำค้างใช่ไหม
น้ำค้าง
โอเค open air ไม่มีหลังคาแค่
แล้วทำโครงหลังคาไว้ทำไมครับถ้าไม่มีหลังคา
เนี่ยมันหลุดไง
อ๋อมันหลุดเพราะว่า
นานๆ
ลมแรงเหรอครับ เห็นอันนี้ฮะอันนี้เป็น floating breakfast นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าเขาจะมีบริการ
ไม่รู้ละกัน
ข้าวเช้า
อันนี้ไว้ชมวิวเช้าๆ
อ้าวเก้าอี้
โอ
คือที่นี่ก็มีที่นั่งไม่ใช่เหรอครับ
้ โหน่ารัก
กลัวเนี่ยมันเปื้อนไง
อ๋อนึกว่ากลัวนั่งแล้วจะแบบหัก
กลัวมัน เดี๋ยวนั่งแล้วมัน
น่ารักกันดูแบบเต็มเก้าอี้ให้ด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ
แกลองคิดว่าแกขับเรือผ่านแล้วมีคนนั่งอยู่ตรงนี้ดิสองคนนั่งเล่น
จริงที่จริงตรงนี้เป็นห้องนอน
มีห้องนอนนะครับ
อุ้ย เราเข้าไปนอนไหม
ว่าไม่ต่างกันนะเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือเหมือนนั่งแบบนั่งชิลใช่ไหมฮะ
นี่นอน
เฮ้ยมันโอเคนะจริงๆ
ไงล่ะ
แล้วก็นี่อันนี้เป็นห้องครัวครับทุกคน
มีระเบียงด้วย
แต่ลมแรงไปหน่อยฮะ
นี่จุดชมวิว
เตาปิวไปหมดละ พาวลี่ present มาครับหลังคาเวทมนต์ฮะช้อนขึ้นมาเลยฮะหลังคาเวทมนต์
เต้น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 
คือเหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากฮอกวอตส์อะครับ เรามาเริ่มกางเต็นท์กันไหมฮะ
ครับ ก็
เรา
เฉียง
ครับ
ขอบอกก่อนว่า เต็นท์อันนี้เราไม่เคยกางเลยเต็นท์อันนี้เราไม่เคยกางเลย
นี่เต็นท์สำหรับสองคนเหรอ
ลืมถามว่า <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวลองกางดูนะแล้วรู้กัน
เรารู้สึกว่าขนาดนี้มันคนเดียวปะ อีเต้ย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 
มีสองลุ้นว่าเต็นท์นี้
กางได้ไหม
กางได้ไหมกับ
นอนได้กี่คน
นอนกี่คน
มีความสุขที่สุดเลยรักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน
แล้วก็ อี
น่านอนไหมทุกคน น่านอนเนาะ
ครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
หลับฝันดีครับ
บ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ย้ำว่านี่คือการท่องเที่ยวนะครับ ทุกคนสามารถมาตามเฉียงได้ ปกติอะเวลา collab กันอะยูทูบเบอร์เขาก็จะ เหมือนแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดความสุขในการเดินทางเนาะ
คุณจะต้องปลดล็อกไอโฟน
เป็นอะไรเนี่ยไอ้คุณ แย่งซีนแกอยากเปลี่ยนมุมมองเรื่องอะไรแลกเปลี่ยนมุมมองเรื่องอะไร
ว่ามึงพากูมาที่นี่ทำไม <laughs> กูอยากรู้ความคิดมึงดิ
ฮะ ก็เห็นบอกว่า อยากได้ประสบการณ์ที่แบบลุยๆความหมายของคำว่าลุยของกูก็คือ ยังอยู่ในความปลอดภัยนั่นแหละก็เลยแนะนำตรงจุดนี้มา
อันนี้คือปลอดภัยใช่ป่ะ พวกนี้คือปลอดภัยเนาะ เนี่ย คือจริงๆมันต้องมีมูดแบบ เท่ๆอ่ะเหมือนแบบ
อ่า สร้าง
เหมือนมองดาวเพราะว่าไม่มีหลังคาเนาะก็มองได้แล้วก็ก็เล่าเรื่องชีวิตตัวเองไป
อืม อือฮึ
ว่า
เรากังวลนะ ที่จะมา
มึงต้องกังวลอีกเหรอตอนเนี้ย
กังวลในเรื่องของจะมา collab กับแกเนี่ยเออ
เฉียง กลัวว่าเฉียงจะแบบอยู่ไม่ได้ใช่ปะ
ส่วนหนึ่งก็ใช่กลัวด้วย
ก็เลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดใช่
<laughs>
มึงคิดว่ากูพาแบบ ดาราตัวท็อปมาตรงเนี้ยแบบเซอร์ไพรส์เหมือนพาเที่ยวสไตล์เฉียงแล้วกูพาเขามาตรงเนี้ย
อืม เออ
มึงว่าเขาจะ happy ป่ะ เขาจะคบกูต่อป่ะ
เขาจะขอบคุณนะ
เชี่ย
นี่คือทดสอบให้ทุกคนนะครับเผื่อทุกคนจะมา
มึงหยุดเหอะ มันดูแบบ
แต่มัน
มันดูแบบ
โคลงโคเลงคาโลง
มันมีไหมคือถ้ามันหล่นลงมาเนี่ย
ไม่ทดสอบความแข็งแรงให้ทุกคนก่อนว่า
มึงก็ทดสอบคนเดียวกูอยู่นี่ค่ะ
ว่าจะ
มาจากกรุงเทพครับ
แล้วมาทำเรื่องอะไร
มาทำเพื่ออะไรใช่ไหมครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ ตอนนี้เรากำลังจะนอนนะครับแล้วพอจะนอนปุ๊บ ก็มีเสียงสวดขึ้นมาพอดีเลย เลิศ แต่โดยรวมก็ไม่แย่เนาะนี่นั่งคุยกันถึง ตีสองครึ่งเนี่ย
คุยอะไรกัน
ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ตื่นมาแต่เช้าจะถ่ายโดรนให้ทุกคนดูและดูบรรยากาศตอนเช้าว่าที่ที่เรามานั้นมันน่าอิจฉาแล้วก็น่ามาตามขนาดไหน ไปแล้ว ฝันดีจ้ะ
สวัสดีทุกคนครับ
ปิดไฟให้หน่อยสิ
When the lights are out and you stumble in the dark, you kept pushing on, but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will be there For you, baby, remember there's nothing out there to get you. Don't forget it. When life throws lemons, just call on me. To get you, don't to get you, to get you, don't to get you, to get you, don't to get you, to get you, don't to get you. You're stronger now than you ever been. You gotta leave now, it's time to catch the wind. You will climb up high and look through the clouds. And when you're feeling low, I know you'll bounce back. Oh, and just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you. Don't forget it. When life throws lemons, just call on me. To get you, to just call on me. To get you, to just call on me. To get you, to get you, to get you,
สรุปเดี๋ยวกลับเลยทุกคนเพราะว่าไม่มีอาหารเช้าเรามาช่วงศีลอดเขาบอกเขาไม่ทำอาหารเช้าไม่ทำเลย มาแล้ว ผมอยากจะอยู่ที่นี่ตลอดไป
อ๋อนะ <laughs> อยู่นี่แหละ
Just call on me. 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 Just let me know and I will be. Just call on me. Say the word. Just let me know and I will be. Just call on me.